หวัดดีจ้าพี่น้อง เห็นบ่ ป่ากระเทียมจ้า ป่ากระเทียมน้อย หอยสังข์ เห็นบ่ ขึ้นเป็นพลืดๆ เด้อพี่น้อง ขึ้นเป็นพลืดๆ ขึ้นแล้วจ้า พาพี่น้องเลาะป่าพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปเบิ่งอันผักบุ้งมาแล้ว ของกระแทงออกแดงๆ ติ๊ปี้น้อยๆ อยู่ เลยบอกพ่อใหญ่ว่า เฮาเข้าป่ากระเทียมว่าซั่น พู้นไปฮอดพู้น ยายสิพาย่างไป ฝนก็ตกซุมื้อเด้อพี่น้อง เสียงน้ำตก <laughs> น้ำห้วยน้ำคลองฝนตกซุมื้อซุมื้อพี่น้อง ฝั่งทางนั้นก็แม่นกำลังออก เบิ่ง พู้นสุดลูกหูลูกตา พะยายสิพาไปเบิ่งอันต้นสูงๆ ยาวๆ ใหญ่ๆ พี่น้อง ฝั่งนั้นก็แม่นนะ เดี๋ยวไปเขียวๆ ดงนี่สิเป็นดงใหญ่ กำลังขึ้นก็มี กำลังขึ้นเนาะ พู้นเป็นป่าเห็ดทางพู้น หนทางเข้าป่าเห็ด เห็ดมันปูล่ะพี่น้อง มีอยู่ป่าเดียว ป่าน้อย ย่างมา ย่างมา ต้นใหญ่พี่น้องเบิ่ง หนาลึดพลึด เห็นต้นใหญ่แน่แล้วพี่น้อง พาพี่น้องจิ้มเอาจักหน่อยกัน จิ้มเอาไปผัดเนาะ ไปโยนลง โยนลงกระทะ กระเทียมป่าจ้า กระเทียมฝรั่งเศสเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ ปลูกเมืองไทยซังมาอยากออกแท้ ย่าพ่อย่าแม่ เห็นบ่ จิ้มลงหน่อยๆ หนึ่ง เพิ่นสิบ่อันยาวเด้พี่น้องเบิ่ง เพิ่นสิบ่ยาว เพิ่นสิฮอดหัวเพิ่น เพราะว่าบ่มีใบตองนะ เพิ่นอยู่เลาะห้วย เป็นขี้ดินโดนๆ นี่ เพิ่นได้เป็นต้นเตี้ย มาทางนี้ต้นใหญ่อยู่พี่น้องเบิ่ง ต้นส่ำนี้แซ่บหวานจ้วยๆ ลาวใส่ตำบักหุ่งนี่ โอ้ละละ พู้นแหล้ว แซ่บ วิตามินหลาย กินผักหยังกะซ่างพี่น้อง ว่าแต่คนมักผัก แซ่บอีหลีช่วงนี้ผักกระเทียม แซ่บ หวาน ออกคือแบบกุ้ยช่ายนั่นน่ะ เบิ่งเพิ่นสิออกดอกแล้วเด้พี่น้องนี่ มันบ่คืออันประเทศอื่นเนาะ ประเทศอื่นของเพิ่นใบไม้ปกคลุมแหม ยาวๆ บัดนี้ อวบๆ หางยายสิขี้ฮ้ายแหน่ เห็นบ่ <laughs> ขี้ฮ้ายก็แซ่บอยู่เด้อ กำลังสิเป็นดอก ส่ำนี่ล่ะพี่น้อง ล้างๆ แล้ว โอ้ย ห่าวใส่ตำบักหุ่ง ส่วยใส่ตำบักแตง กับขนมเส้น แซ่บปานหยังพู้นแหล้ว ผัดก็แซ่บเด้อพี่น้อง ช่วงนี้อยากกิน กิน กินไวๆ โลด เอาไปซะพอกินนี่นะ เคยเอาไปซุปี เอาไปหลายโพด ถิ่มเสียซื่อๆ ได้เวลาเดินดงเดินป่า เฮ้ย ตั้งที่ใดสิเป็นดอกแล้ว ขี้ดินเหนียวเหนียวพี่น้อง เหนียว อันขึ้นก็ขึ้นเด้ มันกำลังขึ้นเห็นนะ น้อยๆ อยู่ กำลังขึ้น อันใหญ่ก็ขึ้น กำลังออกดอกเห็นนะ นี่ดอกเพิ่น สุเทื่อยายก็บ่เคยพลาดเนาะพี่น้อง ผัดใส่ไตไก่ เผ็ดๆ ข้าวสวยร้อนๆ แซ่บหลาย แซ่บหลาย แต่กี้เล็บมือยาวพี่น้อง ยายของก็ตัด ยายรู้ว่าอันหน้าผักมาแล้วนะ เลยตัด ต้นส่ำนี้ตัวกำลังล้าว ล้าวใส่ปากดี <laughs> แซ่บหอม ไปก็สิไปดึงจั่งซี้ออก เห็นบ่เป็นดอกแล้วนี่ นี่ดอกเพิ่น ผัดนี่แซ่บขนาดพี่น้อง ยายก็สิเอาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เอาไปกินกับตำบักแตง เอาไปผัดนำ จั่งค่อยมาเลาะเบิ่งใหม่เนาะพี่น้อง เบิ่ง เป็นป่า เป็นป่ายาวห้วย เพิ่นเป็นห้วยน้ำและโคกไหลลงไปหาหม่องท่าเรืออยู่ทางนั้น ร้านอาหารอยู่นี่ นั่น เรือ ห้องเรือ ห้องจักรยาน ขี่เล่นจักรยาน เคยพาลูกมาเที่ยวซุปี นั่นเป็นเรือ ทางเรือผ่าน ห้องเรือ น้ำไหลลงไปนี่ นี่ป่ากระเทียม มีหลายป่าพี่น้อง มีหลายอยู่จ้ะ เดี๋ยวยายสิพามาใหม่เนาะพี่น้อง เห็นบ่ รถพ่อใหญ่ผัวนอนถ่าอยู่พี่น้อง กินข้าวแล้วก็ออกมา คลิปต่อไปยายสิพาเก็บอันฟันสิงโตเด้อพี่น้อง เอาไปหาจิ้มเอาฟันสิงโตตากแดด เอามาอบมาตากไว้ เก็บไปเรื่อยๆ พี่น้อง ต่อไปนี้ก็สิลงเก็บซุมื้อเด้อจ้า ผักออกแล้วก็สิเฮ็ดคลิปวิดีโอเก็บฟันสิงโตพี่น้อง สิลงซุมื้อ มื้อละคลิปเด้อจ้า มาแล้ว มาพ้อกันแล้ว ฤดูผักออกพี่น้อง ปะเฮาเมือบ้าน หวัดดีค่ะ บ๊ายบายพี่น้อง เดี๋ยวจะค่อยมาใหม่เนาะ ยายสิพาไปจิ้มเอาผักฟันสิงโต ยารักษาโรค <laughs> บ๊ายบายค่ะ คลิปต่อไปยายสิเฮ็ดเก็บสลัดฟันสิงโต วิธีกินสลัด เฮ็ดจั่งใด แซ่บพี่น้อง หวัดดีค่ะ บ๊ายบาย เอาให้เบิ่งอีกก่อน เอาไปสะพางพอกินเฮานี่ล่ะ เอาไปผัดกับตำบักแตงเผ็ดๆ โอ้ แซ่บ แซ่บส่ำเนี่ยล่าง พันใส่ปากเลยบัดนี้ โอ้ <laughs> หวัดดีค่ะ